สวัสดีจ้า ช่องนิดาสาวชัยภูมินิดาได้หอยแครงสดๆมาจ้า โลละยี่สิบยูโรเนาะ สดๆเลยค่ะ สดๆเลยค่ะเนาะยังอ้าปากอยู่เลยนะคะเนาะ นิดาก็ล้างสองน้ำแล้วยังยังไม่คายขี้ดินดีเนาะก็เพิ่งเอามาส่ง เอามาส่งตอนเลิกงาน นี่ค่ะนิดาก็เลย จัดการเลยค่ะตำหอยแครง ตำหอยแครง แซ่บๆนะคะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนิดาสาวชัยภูมินะเด้อจ้า มาตำหอยแครง ตัวใหญ่ๆ นี่ค่ะ